สวัสดีครับบอย Camera Cafe by BeLeaf Film Camera ครับ วันนี้ผมจะมีกล้องที่น่าสนใจจากโซเวียตรัสเซียนะ เป็นกล้อง LTM หรือว่า M39 หรือ L39 เป็นกล้อง Range Finder แบบเปลี่ยนเลนส์ได้ก็คือเจ้า Fed 3 นะครับ มันจะมีเวอร์ชันรุ่นย่อยก็คือ Fed 3A อย่างนี้ แล้วก็ Fed 3B นะ จะเล่าเกร็ดประวัติย้อนขึ้นไปนิดนึงนะครับ คือ Fed กับซอกิเนี่ยเขาเป็นโรงงานที่โซเวียตรัสเซียที่เป็นคอมมิวนิสต์ยุคนั้นเนี่ยเขายึดพวกโน้ตฮาวดีไซน์ทั้งหลายมาจากของเยอรมนีที่เป็นฝ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่2นะ อย่างเช่นเจ้าตัวนี้ มันคือกล้องซอกิ1ซึ่ง Fed 1เองก็ทำออกมาเหมือนกันนะครับ โดยมีต้นแบบเป็นกล้องไลกา2ของเยอรมนีนะ ซึ่งเจ้ากล้องทรงนี้มันจะมีขั้นตอนการใช้ที่ ต้องพิถีพิถันเนี่ยนะ คือทำการโฟกัสด้วยช่องนอกตรงนี้โฟกัสเสร็จย้ายสายตามา compose ที่ช่องนี้ อีกทั้งการโหลดฟิล์มเนี่ยมันเป็นกล้องที่เรียกว่า bottom load เราจะต้องตัดหัวฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วค่อยโหลดเข้าไปนะครับ แล้วเขาพัฒนาต่อเป็น Fed 2 ซึ่งผมยังไม่มีตรงนี้นะ Fed 2 เนี่ยเขาจะรวมเรื่องของช่องมองเนี่ยคือเหลือแค่ช่องเดียวและสามารถใช้ได้ทั้ง compose และโฟกัสเลย จนมาเป็นเจ้า Fed Model 3 นะครับ อย่างตัวนี้ Fed 3A เนี่ยระบบการขึ้นฟิล์มจะใช้ลูกบิดนะ ใช้ลูกบิดเพื่อขึ้นฟิล์มและขึ้นชัตเตอร์นะฮะอย่างนี้ ส่วน Fed 3B นะครับจะเห็นว่าฝาบนเนี่ยเจ้า Fed 3A มันจะมีเว้าอย่างนี้นะ แต่ Fed 3B เนี่ยมันจะเต็มอย่างนี้เลย เรียบเต็มแล้วก็ใช้ระบบการขึ้นฟิล์มด้วยการโยกนี้ละนะทันสมัยขึ้นมาเยอะเลยนะ ความน่าสนใจของ Fed Model 3 ก็คือราคาเขาค่อนข้างจะสบายๆนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันพื้นฐานเนี่ยให้มาครบถ้วนแล้ว Shutter Speed มีตั้งแต่1ส่วน500 จนถึง 1 วินาที แล้วก็ Shutter B ด้วย รวมทั้งมีเรื่องของ Self Timer นะ มีช่องเสียบ Sync Flash อย่างนี้นะครับ มีตัว Cold Shoe ใส่ Accessory เสริมได้ก็คือมันใช้งานได้ครอบคลุมพื้นฐานทุกอย่าง ช่อง Viewfinder Rangefinder ก็ชัดสว่างนะครับ ใช้งานได้ดีเลยล่ะมาดูรายละเอียดใกล้ๆ เริ่มที่เจ้า Fed 3A นะครับ ตัวนี้เนี่ยติดเลนส์ Industar 26M นะ ผลิตโดย Fed เองเนี่ยแหละ แล้วก็ระยะเนี่ยก็คือระยะ 50 มิล แต่เลนส์ยุคเก่าๆ บางตัวเขาก็จะใช้รหัสเป็นเซนติเมตรก็คือ 5 เซนนะ f กว้างสุดที่ 2.8 เลนส์ตัวนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าใบ blade เขาเนี่ยไม่มีคลิกนะครับ บิดได้ตั้งแต่ 2.8 จนถึง 22 แบบไม่มีคลิกแล้วใบ blade มีถึง 10 ใบเลยนะครับ คือ blade ละเอียดมาก ใครชอบ bokeh สวยๆ ละมุนละมุนเนี่ย พวกเลนส์ที่มี blade เยอะๆเนี่ยมันจะให้ bokeh ที่ไม่เป็นหกเหลี่ยมแบบหยาบๆอะไรเงี้ย มันจะเนียนละมุนกว่า การใส่หรือถอดเลนส์ก็คือเป็นเกลียวนะครับ บิดบิดบิดก็ออกแล้วให้ดูเจ้า blade อีกทีหนึ่ง เนาะ เบ็ดยิบยิบเลย10ใบนะครับโฟกัส เนี่ยจะเห็นว่าเวลาที่อยู่ที่ Infinity เนี่ย โลหะชิ้นนี้มันจะดันออกมาด้านตูดเลนส์ใช่ไหมแต่พอเราปรับโฟกัสไปที่ระยะใกล้เจ้าตัวนี้มันจะหดเข้าไปซึ่งไอเนี่ยแหละมันก็จะเป็นตัวที่ไปดัน RF cam นะครับแขนแตะ ท้ายเลนส์ตะเกียซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นชุดขับกระจกทำให้ภาพซ้อนที่มันอยู่ในหน้าต่างเนี่ยกระจกมันขยับตามการหมุนโฟกัสของเลนส์แล้วก็เกิดภาพซ้อนที่ให้ระยะโฟกัสได้ถูกต้องตามที่เราเล็งเอาไว้นะมันจะเกิดภาพซ้อนกันในรูนี้ ลองดูสิ เนี่ยนะฮะ วงกลมที่เห็นกลางจอนี่ก็คือตัวภาพซ้อนนั่นเองนะสิ่งสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจก็คือว่านะครับ กล้องโมเดลนี้เราจะต้องขึ้นชัตเตอร์ให้เรียบร้อยก่อน เราค่อยเลือกปรับ shutter speed ที่เราต้องการนะ เนี่ยพอผมหมุนชาร์จชัตเตอร์เต็มที่แล้วเนี่ย สังเกตด้านบนเนี่ยมันจะมีจุดดำแล้วก็ ด้านตรงคอตรงนี้ก็จะมีเป็น mark เหมือนกันนะครับ เวลาจะเปลี่ยน shutter speed เนี่ย คือดึงขึ้นแล้วก็บิด แล้วก็ปล่อยนะครับให้มันจึ๊บลงไปให้มันหดตัวลงไปเต็มที่นะครับ สังเกตจุดจะต้องตรงกับ dot ที่เป็นเลขนะครับสูงสุดคือ1/500สมมติผมเอาที่1/500ปุ๊บพอลั่นชัตเตอร์ปุ๊บ ไอ้ dot ตัวนี้กับ mark เนี่ยมันมาอยู่ตรงนี้มันมาอยู่1/15นะครับ แปลว่าเราจะต้องชาร์จชัตเตอร์ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเลือก shutter speed ไม่งั้นเราจะไม่ได้ shutter speed ที่ถูกต้องนะอันนี้ต้องจำไว้ด้วยนะครับ ตอนที่อยู่ฝั่งนี้นะตอน speed สูงเนี่ย จาก1/500เนี่ยเราสามารถบิดมาที่ shutter B นะครับ shutter B ก็คือม่านจะเปิดโป๊ะ เปิดค้างจนกว่าเราจะปล่อยมือจากปุ่มชัตเตอร์ นะฮะ แล้วมันก็จะไปได้สุดนะครับเวลาหมุนทิศทางตามเข็มนาฬิกาเนี่ยมันจะไปสุดที่1/30จะบิดไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ สุดระยะที่1/30นะครับซึ่ง1/30ก็จะเป็น shutter speed สำหรับการ sync flash นะเป็น speed สูงสุดที่กล้องจะทำได้ถ้าเราใส่แฟลช ปุ๊บอย่างนี้นะ แฟลชที่เอามาใช้ด้วยกันก็จะต้องเป็นแบบมีแจ็ค PC6 นะครับ เสียบไปกับตรงนี้ แล้วก็จะเอาเสียบกับตัว cold shoe ของตัวกล้องก็ได้แต่นี่ผมเอาแบบว่าสาธิตคร่าวๆนะ ที่1/30เนี่ย พอม่านหนึ่งวิ่งเปิดเต็มที่ปุ๊บเนี่ยแฟลชก็จะยิงตึ้มให้แสงลงบนตัวเนื้อฟิล์มแล้วม่าน2เขาวิ่งมาปิด ปั๊บอย่างนี้นะครับเราสามารถใช้แฟลช กับ speed ตั้งแต่1/30และต่ำลงไปนะแต่ถ้าสูงกว่า1/30จะใช้ไม่ได้นะครับภาพมันจะเกิดแถบดำขึ้นเพราะว่าม่าน1และม่าน2เนี่ยมันมีการเปิดและปิดเป็นช่วงเป็นเหมือนช่องการสแกนนะปื๊ดอย่างเงี้ยนะครับแต่1/30มันเปิดปึ้มแล้วค่อยปิดนะครับ สูงกว่านี้มันจะ ปึ๊บแล้วก็ม่าน2ก็ปล่อยตัวมาแล้วนะถ้ายิงแฟลชตุ้มตอนนี้ตรงนี้ก็จะดำไปไม่เกิดภาพ ตะกี้เรามาสุดทางนี้ที่1/30ใช่ป่ะ B อันนี้มาหลุดที่500แล้วปุ๊บหมุนแรงไปหน่อย500 250นะ125จาก125มา60เนี่ยมันจะเริ่มมีการ ต้องฝืนแรงออกแรงเพื่อดันชุดสปริงมานิดนึงนะ มันจะมีกลไกบางอย่างอยู่ข้างในเนี้ยเป็นเรื่องของตัวกล้องเขาไม่ต้องตกใจนะครับที่60เนี่ยพอที่1/15มันจะเริ่มมีเสียงจี่นิดๆตรงนี้ต้องเล็งดีๆนะเพราะว่ามันใกล้กันมากเลย1/60 1/15กับ1/8เนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ที่1/15นะมันจะมีการหน่วงขึ้นมาแล้ว1/8จุดๆนะฮะ1/4มันจะช้าลงช้าลง1/2แถวนี้นะ จืดจุด แล้วก็1วินาทีเต็ม การบิดทิศทางทวนเข็มเนี่ยมันจะมาสุดที่1วินาที โป๊ะนะไปมากกว่านี้ไม่ได้นะ จะเอาให้ถึง1/30ไม่ได้ละมันจะสุดที่ตรงนี้1วิก็จะจืดนะฮะ เป็นอย่างนี้เนาะด้านบนของแป้นขึ้นฟิล์มเนี่ยมันจะมีเรื่องของการปรับ reminder ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะรวมทั้งเรื่องของ ASA ISO ซึ่งมันเป็นระบบของรัสเซียเขาอะมันจะใช้คำว่า OCT อะไรสักอย่างเนี่ยก็ มันเป็นแค่การ remind เฉยๆละไม่ต้องไปใส่ใจมันก็ได้นะไม่มีผลอะไรกับการใช้งานกล้องเลย ส่วนขอบล่างนี้ก็จะเป็นการเซตนับฟิล์มนะครับเวลาเราโหลดฟิล์มใหม่ก็เซตให้มันเป็นเลข0เนาะ แล้วพอถ่ายไปเลขมันก็จะ run ขึ้นนะฮะ มา2แล้ว3 4 5ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าเราถ่ายไปจำนวนกี่ภาพแล้วแต่ก็ต้องอย่าลืมเวลาโหลดฟิล์มใหม่ก็ตั้งให้เป็นเลข0ให้เรียบร้อยด้วยนะส่วนคอตรงนี้ มันจะเป็นเรื่องของการกรอฟิล์มนะครับ การ release สำหรับ rewind ฟิล์ม ด้านนี้ก็เป็นแป้นกรอฟิล์มปกติ ส่วนตัวนี้มันจะมีลูกเล่นก็คือว่า มันสามารถปรับแก้ระยะสายตาได้นิดๆนะ เท่าที่ผมลองก็ เหมือนถ้าสายตาสั้นสายตายาวอะไรเงี้ยก็ปรับแต่งได้นิดหน่อยฮะช่วยเราได้ คือถ้าเราเอามาส่อง แล้วภาพมันไม่ชัดเนี่ยก็ลองค่อยๆหมุนดูนะครับ ให้มันได้ระยะที่ตรงกับสายตาของเราเองเนาะ ด้านหน้าของกล้องก็จะเป็นเรื่องของตัว Line Self Timer นะครับ ซึ่งเราจะต้องชาร์จให้มันสุดระยะนะ ถ้าชาร์จนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันจะไม่ลั่นนะฮะชาร์จให้ชี้ขึ้นมาสุดเลยแล้วก็ activate ด้วยปุ่มนี้ มันก็จะหน่วงประมาณ10กว่าวิแหละ โอเคมาดูการโหลดฟิล์ม มันจะมีสลักสองฝั่งนะครับ ถ้าลูกศรไม่มีลูกศรนะรุ่นนี้ไม่มีลูกศร บิดนะบิดเข้าหาตัวกล้องทิศทางปุ๊บ แล้วก็ ใจเย็นๆค่อยๆดึงปลดฝาหลังออกมาทั้งบาน ปุ๊บสไลด์ลงนะครับ ลักษณะนี้ สำหรับ Fed 3A ตัวนี้เนี่ยเขาให้เป็นสปู <laughs> ปุ๊บ นะครับตัวกล้องเองมันจะมีสั้นๆแค่นี้จำเป็นต้องมีสปูนะ เราก็จับสปูตั้งขึ้นมางี้ ตัวฟิล์มก็เอาตัวหมุด หัวกลักเนี่ยชี้ขึ้นนะครับ เสียบตัวหัวฟิล์มเข้าไป นะมันจะมีจุดที่เป็นสปริงหนีบเนี่ย ปึ๊บ ค่อยๆสไลด์มันเข้าไป มันจะหนีบแล้วมันก็จะมีตัวเนี้ยเกี่ยว นะฮะมันจะเกี่ยวรูหนามเตยของเนื้อฟิล์มด้วย คว่ำทั้งคู่ลงมาอย่างนี้ ปึ๊บสไลด์ ตัว spool ขึ้นไปนะครับดึงลากกลักฟิล์ม บิดนิดนึงแล้วก็เสียบขึ้นไป ทำการหมุนกรอฟิล์มหน่อยๆให้มันตึงๆนะ จัดทรงให้ดีแล้วก็ดูว่าตรงนี้เนี่ย ตัวหนามเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาเกาะกับรูหนามเตยของเนื้อฟิล์มหรือเปล่าลองขึ้นฟิล์มนิดนึงดูก็ได้ นะฮะ ถ้ามันขับได้เรียบร้อยอย่างนี้เนี่ยก็ค่อยๆสไลด์ปิดฝาหลัง ครอบแล้วก็สไลด์ขึ้น ปึ๊บ นะฮะ ดูให้ดีว่ามันเสียบเข้าไปสุดระยะนะ บิดฟึบ สองฝั่ง อย่างนี้โอเคละนะครับค่อยๆบิดขึ้นฟิล์ม สังเกตเจ้าตัวนี้ด้วยว่ามันจะต้องหมุนตามมือแล้วนะ โอเค ถ้าเป็นตามนี้ก็แปลว่าฟิล์มมันเดินได้ถูกต้องแล้วนะครับออกมาจากหลักฟิล์มได้ภาพแน่นอน นะ เราขึ้นฟิล์มครั้งที่2แล้วเราก็มาเซตเป็นเลข0ด้วยเนาะ มันจะได้เริ่มนับฟิล์มได้อย่างถูกต้องนะครับ ถ้าฟิล์มมันหมดก็คือมันจะแข็งมันจะบิดต่อไม่ได้นะครับอย่าไปฝืนนะ แปลว่าฟิล์มหมดให้เราทำการ บิดเจ้าตัวนี้ นะครับขอบนอกนะไม่ใช่ปุ่มชัตเตอร์นะ จับขอบนอกให้มั่นๆกดลงไปนิดนึง แล้วก็บิดไปทางซ้าย ปึ๊บ ระบบชัตเตอร์มันจะลั่นเองด้วยแหละไม่ต้องตกใจนะครับ ตอนนี้ฟิล์มมันจะปลดล็อกแล้วแล้วเราก็สามารถกรอได้ ก็กรอฟิล์มให้มันสุดเนาะแล้วก็เอาฟิล์มออกมาไปส่งล้างนะตอนนี้พอจะถ่ายม้วนต่อไปเนี่ย ก็คือบิดเจ้าไอ้คอตัวเนี้ยไปทางทวนเข็มนาฬิกาโป๊ะนะมันจะลอยขึ้นมาแต่เนี้ยเราก็สามารถ ขึ้นชัตเตอร์ถ่ายรูปต่อได้แล้ว นี้เนาะ สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือว่าเวลาเราลั่นชัตเตอร์เนี่ยต้องระวังนิ้วเราไปโดนไอ้ตัวนี้นะ ฮะ ถ้าเผื่อเอาอะไรไปโดนเนี่ยชัตเตอร์มันจะไม่ลั่นแล้วมันจะติดขัดแล้วก็ชัตเตอร์เฟรมนั้นก็จะเสียหายไปเพราะว่าม่านมันไม่สัมพันธ์กันนะ ระวังอย่าเอาอะไรไปโดนมันโอเคเราก็มาดูเจ้า Fed 3B กันบ้างนะอย่างที่ว่าไปว่าฝาบนเนี่ยมันจะเป็นขอบเต็มนะไม่มีเว้ายึกๆเหมือน Fed 3A แล้ว นะครับ ด้านหน้าก็เหมือนกันนะก็จะมีเรื่องของ Self Timer ปุ่ม Activate Self Timer จุดเสียบ Flash นะครับอันนี้เป็น กระจกที่มันจะเป็นภาพ Range Finder เนี่ยเข้าไปในช่องนี้แล้วก็ไป combine กันในช่อง Viewfinder หลักนะ การใส่เลนส์เจ้าตัวนี้เนี่ย ปุ๊บผมชอบถือกล้องแบบหงายขึ้นมาแล้วก็วางเลนส์ลงไปนะครับค่อยๆหมุนหาตำแหน่งที่มันจะเข้าได้ ตอนนี้มันมี อาจจะเรียกว่า trick ไหมว่าการจะใส่เลนส์สำหรับกล้องรัสเซียนะ <laughs> ผมจะหมุนมาที่ close focus ก่อนนะ จาก infinity เนี่ยให้เราหมุนมาที่โฟกัสระยะใกล้สุดนะครับไอตัวโลหะตัวนี้มันจะยุบเข้าไปแล้วมันจะทำให้สามารถ ใส่เลนส์ได้ง่ายขึ้นนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ได้มาจากประสบการณ์การใช้แหละนะฮะคือถ้าอยู่ที่ infinity มันมักจะใส่ยากนะ พอมันลงไปแล้วมันก็จะ ไปเรื่อยๆแล้วก็ ปุ๊บหมุนจนมันล็อกแน่นนะครับก็จะหน้าตาอย่างนี้เลนส์ตัวนี้เนี่ยมันคือ Industar เนี่ยแหละนะมันเป็นอักษร ไม่มีตีตา Industar แล้วแต่ว่าชื่อของมันก็คือ Industar 61 LD ผลิตโดยเฟดโรงงานเฟดนะครับระยะ50 มิล53นะตัวเนี้ยมันจะแปลกดีว่าของรัสเซียเขา มันจะไม่50เป๊ะเขาก็ตีตามมาว่าเป็น53มิล f 2.8 แล้วมันก็จะมีคลิกด้วยนะครับ จะมีคลิกคลิกคลิกด้วย แต่ละค่า f ตัวนี้จะเป็นใบเบลด6ใบนะ bokeh ก็จะเป็นทรงหกเหลี่ยม มองเข้าไปในช่อง viewfinder นะครับอันนี้ก็จะให้เห็นชัดขึ้นมาหน่อยนะ เนี่ยวงกลมตรงกลางก็คือแถบ range finder เนี่ยนะครับเวลาเราทำการหมุนโฟกัสที่ตัวเลนส์เนี่ย ภาพมันก็จะขยับไปขยับมานะอยากให้อะไรชัดก็บิดโฟกัสจนกว่าวัตถุมันจะมาซ้อนกันสนิทพอดีนะครับวัตถุนั้นๆพอดีเนี้ยมันอยู่ใกล้มากมันก็เลยยังไงก็ไม่ซ้อนนะ มันอยู่ใกล้เกินไป สำหรับ Fed 3B ที่เป็นรุ่นก้านคันโยกอย่างนี้เนาะ ก็เช่นกันว่าเราจะต้องขึ้นชัตเตอร์ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาบิดเลือก shutter speed แป้น shutter speed เองมันก็จะจับ ได้สะดวกกว่าเดิมมั้งนะถ้าเทียบกับ Fed 3A แล้วก็เช่นกันว่าถ้าบิดมาทิศทางตามเข็มนาฬิกา มันจะสุดที่1/30 วิ นะฮะ B พอเริ่มหมุนทวนเข็มนะออกจาก30ก็มาเป็น B เนาะ1/500 250ปึ๊บ นี่ก็เสร็จเช่นกันนะว่าจะมีทั้งลูกศรข้างบนแล้วก็ mark เพื่อเราดูละเอียดอยู่ตรงคอของมันนะฮะ125ปึ๊บโป๊ะ60เนี่ยถ้ามองเพลินๆก็จะรู้สึกว่าพอ60ปุ๊บ ทำไมมันกลายเป็น15ก็เพราะว่าอย่างที่ว่า30มันอยู่ตรงนี้นะ1/30มันโดดมาอยู่ฝั่งนี้ ต่อจาก15ต่อจาก60มันจะกลายเป็น1/15ซึ่งจะเริ่มมีการดัน ตัวลาน speed ต่ำแล้ว มันจะแข็งมือนิดนึง อึ๊บ ฮะ นี่ส่วน15จะเริ่มมีเสียงจีนิดๆ1/8ใกล้กันมากต้องดูดีๆตรงเนี้ย จื้อจึบนะฮะ1/4อื้อจ้ะ1/2ปุ๊บ และ1วินาทีเต็ม ซึ่งมันก็จะสุดที่ตรงนี้นะบิดไปมากกว่านี้ไม่ไปละสุดที่1วินาที โอเค การเปิดฝาหลังก็เช่นกันนะ คือถ้าตัวบานพับเนี่ยมันจะพับไปได้ทิศทางเดียวนะครับ ถ้ามันพับชี้เข้าก็คือล็อกอยู่ บิดปุ๊บ พอบิดปลดล็อกเนี่ยมันจะพับไม่ได้เลยนะครับสไลด์ฝาหลังทั้งยวงออกฟึบ เจ้า Fed 3B เนี่ยฝั่งนี้เนี่ยมันจะเป็นก้านยาวๆแล้วก็มีลิ่มให้เราสามารถเสียบหางฟิล์มเข้าไปได้เลยนะไม่ต้องมี spool แบบเจ้า Fed 3A ละก็สะดวกดีเหมือนกัน ไม่ต้องพะวงว่าจะทำหายหรือว่าลืมพกติดไปอะไรเงี้ยนะฮะ ก็เสียบเอาลิ่มไหนก็ได้ เสียบไปเลยนะ แล้วก็จัดตำแหน่ง ให้ตัวหนามของกล้องเนี่ยมันเกาะรูหนามเตยของเนื้อฟิล์ม ลากฟิล์มไปหยอดทางซ้าย หาจุดที่มันเข้าไปได้เต็มที่นะ ต้องบิดตัวนี้ช่วยนิดนึงนะฮะ บิดที่ทางกรอฟิล์ม ปึ๊บ ให้ฟิล์มตึงนิดนึง ลองขึ้นฟิล์มเบาๆ โอเคถ้ามันอยู่ตรงนี้ก็น่าจะใช้ได้ละ เนี่ยเนาะ รูโผล่ขึ้นมาเกาะกับรูหนอนเตยของเนื้อฟิล์ม นะฮะ สไลด์ฝาหลัง เข้าไป ปึ๊บ บางทีถ้าไอตัวนี้มันเคลื่อนอยู่อะมันก็จะใส่เข้าไปได้ไม่สุดนะ ต้องดูให้ดีว่ามันเข้าไปเต็มที่จริงๆสนิทกันนะ ปิดล็อกให้เรียบร้อยสองฝั่ง โอเค ค่อยๆขึ้นชัตเตอร์แล้วก็สังเกตว่าตัวนี้มันจะหมุน ตามมือเราด้วยนะ ขึ้นชัตเตอร์ครั้งที่2แล้วเราก็มาเซตเลขนับฟิล์มของเรา ลูกศรจะอยู่ตรงนี้นะ mark บน ปรับไปที่ให้เลข0มาชี้0ชี้ตรงกับลูกศร ก็จะเป็นการตั้งนับฟิล์มที่ค่อนข้างจะโอเคแล้ว นะฮะ เนี่ยมันก็จะ ช็อตต่อมาก็จะเหมือนว่ามาชี้ที่เลข1แล้วก็ run ขึ้นไปเรื่อยๆนะนับขึ้น ส่วนชั้นบนเนี่ยมันจะไว้ปรับอย่างเหมือนเดิมว่ามันจะเป็นเรื่อง reminder นะว่าเราใส่ฟิล์มประเภทไหน ISO เท่าไหร่ แต่ว่าใช้จำเอาแล้วกันไม่ก็เอามือถือเราถ่ายไว้ว่าตอนนี้เรากำลังโหลดฟิล์มอะไรไว้ก่อนจะใส่เข้าไปในตัวกล้องเราได้จำได้ว่าตอนนี้ในตัวกล้องเรามีฟิล์มอะไรอยู่ข้างในนะครับเช่นกันว่า จับเจ้าตัวนี้แล้วก็กดเข้าลงไปนิดนึงแล้วก็บิดทิศทางตามเข็มนาฬิกา ปุ๊บ ชัตเตอร์มันจะคลายตัวก็ไม่ต้องตกใจนะ ให้มันจมค้างลงไปอย่างนี้เราก็จะสามารถกรอฟิล์มกลับเข้ากลักได้แล้ว และเมื่อจะให้มันเด้งออกมาก็คือบิดย้อนทิศทางนะ บิดเจ้าคอตัวนี้ทิศทางทวนเข็ม ตัวคอมจะเด้งขึ้นมาพยายามบิดมาให้สุดด้วยนะครับพอมันลอยแล้วก็จับอีกนิดนึงให้มันสุดทางของมันนะฮะ ขึ้นชัตเตอร์ลองลั่นเช็คดู นะฮะ กล้องก็พร้อมใช้งานสำหรับม้วนต่อไปแล้วครับ กล้องและเลนส์ของโซเวียตรัสเซียก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวสำหรับใครที่อยากลองหามาเล่นสนุกๆในราคาที่จับต้องได้นะจะมีเจ้า Fed 3A Fed 3B นะแล้วก็เลนส์ตอนนี้ผมก็จะมี2ตัวนี้เลยระยะ50หรือ53เนี่ยใกล้ๆกัน f 2.8 เลนส์เกลียว LTM ให้ภาพดีเลยนะครับใช้ได้เลยก็สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Camera Cafe by BeLeaf Film Camera ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ